ฝั่งผู้บรรยายในชุดสีส้ม
ลงสนามครับ
เป็นทีมนายกอู๊ดนะฮะจากอำเภอวาริชภูมิที่นี่แหละครับจังหวัดสกลนครเนาะ สวัสดีเพื่อนมนทาด้วยนะครับพี่สำเนียง ป๋าเนียงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของคุณพร้อมเริ่มศูนย์
เอ่อน้องต้าบอกว่าพี่อ้นคู่ไหนยังยังยังไม่ ของพี่อ้นยังไม่มีคู่คือคือต้าในแมตช์แรกในแมตช์แรก เอ่อเป็นการเตะวัดหนึ่งสองตอนนี้พี่อ้นเป็นเป็นที่หนึ่งในสายไปแล้วก็ต้องรอให้คู่อื่นเตะเสร็จแล้วเขาจะจับฉลากใหม่โดยใช้ที่หนึ่ง ในสายเป็นตัวยืนนะแล้วก็เอาที่สองในสายไปจับเจอแล้วถึงจะรู้ว่าอยู่คู่ไหนยังไงเนาะตอนนี้ยังไม่รู้คู่ครับ พี่อ้นก็เอ่อ
ออส
เย็นใจสบายเฉิบไปแล้วฮะ
นายก
จันเปียกบอกว่าพะเยาชัดเจนมากเสียเอ็กซ์สวัสดีครับสุประพรชัยพิทักษ์นวลจันทร์พิทักษ์เพชรสวัสดีทุกท่านด้วยนะ อ่ะก็ในฝั่งผู้บรรยายเป็นทีมนายกอุ๊ดนะครับจากอำเภอวาริชภูมิเนี่ยนะครับจังหวัดสกลนคร
หนึ่งเท่า
พบกับทีมหอพักวาสนาเอในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนะฮะ หน้าขวาทำตอนนี้ก็คือเจ้าจิราชนาวีนะฮะ ตำแหน่งซ้ายชงวันนี้เป็นเจ้าบอลประปา เดิมทีแล้วจะเป็นคู่หน้าบอลทีนะครับแต่เจ้าทีเกิดอาการบาดเจ็บไม่ได้มานะฮะก็เอาเจ้าจิราชนาวีมาเตะแทนนะครับส่วนตำแหน่งแบ็ค
ได้แต้ม
ในเวทในวัยห้าสิบก็เป็น พิพลสุพรรณหรือว่าพลซ้ายหมูปิ้งนะฮะก็เดินทางมาด้วยกันนะครับ ในรอบลึก การันตีเลยนะฮะ มีแต่ทีมตึงๆแน่นอนฮะ โอ้ดูครับเจ้าจิ
ครับ
นี่ก็เป็น ตัวเตะดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งท่านนะฮะสูงยาวเข่าดีแล้วก็เตะสูงด้วยนะครับเจ้าจิราชนาวี ปากเกร็ดชัดเจนขอบคุณขอบคุณน้องออน
สองสาม
พี่เอ๋บอกว่าชวนพี่อ้นมาเที่ยวมุกดาหารนะครับ <laughs> เดี๋ยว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 พี่เอ๋ เอ่อ พี่อ้นอยู่ทางด้านท้ายนู้นสนามสองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทักทายพูดคุยกันอยู่ครับ <laughs> จะไปหรือเปล่าไม่รู้ต้องแล้วแต่เตอ้นนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยครับโอ้ยตอนนี้ทักทายไม่ทั่วถึงคุณพิทักษ์ตะขาบเพชร
สี่สอง
อดิศรเนาะสมมาตร ออฟลพบุรีไพโรจน์หันพยัคฆ์พี่หมานสวัสดีครับ พี่ดำธรรมชาติ เออพี่หมานบอกว่าไปไกลจังครับอืมก็พอดีใกล้ๆเขาไม่ค่อยให้ไปฮะ <laughs> หยอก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 พี่หมานจันทเนศสวัสดีครับ
สองห้า
แต้มตัวนี้ นายกอูตามอยู่สามต่อห้าครับพี่พลเปิดเข่าดูฮะบอลประปาชงนิ่งแบบนี้เจ้าจิก็เตะ
ครับวาสนา
ล็อกแต้มเรียบร้อยครับ ทีมนี้ยังมีผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือเอ่อพี่เสือนะครับพี่เสือที่อยู่ทางด้านท้ายสนามในตำแหน่งแบ็คนะฮะสำรองตำแหน่งแบ็ค ดูครับพี่พลซ้ายสุพรรณ
เก้า
หรือว่าซ้ายหมูปิ้งครับโอ้โหเสิร์ฟทัดเน็ตออกหน้าซ้ายเป็นแต้มฮะนนทเนศ สวัสดีครับ
สองเจ็ด
แต้มตัวนี้ตามอยู่สามต่อเจ็ดครับทีมนายกอู๊ดช่องซ้ายดูบอลประปา แต่หยอดตรงนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ครับนายกอู๊ดแล้วเตะคืนไหม
ครับครับ
เอาละฮะ
แต้ม
เป็นแต้มให้นายกอู๊ดสวัสดีพระสวัสดีครับ
เจ็ดสาม
พี่พลเสิร์ฟเข้าช่องขวาเนี่ยครับโอ้สวยงามฮะ
เอได้แต้ม
นี่นะครับระดับ แบ็คเดินสายคู่หน้าเดินสายทั้งนั้นนะฮะสำหรับทีมวาสนาในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับวันนี้มาดีนะฮะสวัสดีก๊กกุยด้วยนะครับ
สามแปด
แม็กกะเจียวสวัสดีครับสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่สามต่อแปดตัดหยอดหน้าซ้ายดูฮะบอลประปาไวมากโอ้โหหันหลังชงด้วยฮะ
วาสนาเอได้แต้ม
เอ่อพี่สมานบอกว่าแบ็คห้าสิบคู่หน้าโอเพ่นเหรอครับใช่ใช่ใช่พี่สมานแบ็คคู่สิบคู่หน้าโอเพ่นเลยฮะ เออดื่มน้ำเยอะๆครับ
เก้า
เดี๋ยวเสียงแห้งอืมท่าทาง อีกวันหนึ่งครับวันนี้น่าจะแห้งฮะเดี๋ยวรอบลึกๆมันๆแล้ว เอาละครับลูกนี้
ตัว
ทีมนายกอู๊ด ก็เตะทัดบล็อกล็อกแต้มได้เหมือนกันฮะ สวัสดีน้องเทนน้องเช พี่พัดสวัสดีครับ
สี่เก้า
แต้มตัวนี้อยู่ที่สี่ต่อเก้ายังตามอยู่นะครับนายกอู๊ดทัดเน็ตอุดถือว่าเสิร์ฟดีฮะแต่ยังเปิดได้อยู่แล้วชงห่างนิดนึงแต่ว่าเจ้าจีโอ้โห
เอได้แต้ม
ตามไปเตะทันนะฮะ
หกสี่
แต้มตัวนี้หอพักวาสนาขึ้นนำที่สิบต่อสี่ ผลสุพรรณโอ้โหแล้วลูกนี้เข้าช่องหลงด้วยนะฮะ
สี่สี่เจ็ด
เสียเบนซ์สวัสดีครับ
สอง
โอ้ลูกนี้ออกข้างไปหน่อยครับ สวัสดีน้องหนุ่ม น้องหนุ่มบางกระทุ่มหรือว่าน้องหนุ่มท่านานะฮะ
สิบสองสี่
เปลี่ยนมาทางหอพักวาสนาจะได้เสิร์ฟโดยพี่พลสุพรรณโอ้โหยิงมาที่หน้าขวา
เก้า
ดูฮะ โอ้เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแน่นจริงๆฮะดูครับในเวทในวัยห้าสิบแล้วนะฮะ พลสุพรรณหรือว่าอำพลใบกุหลาบเนี่ยแหละครับ
ศูนย์สิบสาม
แต้มตัวนี้ตามอยู่สี่ต่อสิบสามครับนายกอู๊ดเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม
หอพักวาสนาเอได้แต้ม
ขึ้นแท่นแล้วครับเซตแรกสำหรับหอพักวาสนาเอ
ถูกต้องในเกมสิบสี่ศูนย์
สิบสี่ต่อสี่ น็อกรอบเลยนะฮะปิดเลยไหมลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามยังปิดไม่ได้ครับ พี่สมานบอกว่ามันแน่ครับเหลี่ยมนี้โอ้โหบอกเลยเลยครับพี่หมานในรอบลึก
ห้า
ในรอบลึกๆมันแน่นอนฮะผมบอกได้เลยครับคู่หน้าแต่ละคู่นี่
ศูนย์
โอ้โหดูฮะบอลปะปาเปิดนิ่งชงนิ่งแล้วเจ้าจิ เตะเต็มข้อทัดบล็อกล็อกแต้ม
เดี๋ยวครับนายกเป็นตะไคร้ หอพักวาสนาเอได้แต้มสิบห้า
ให้ทีม วาสนาเก็บเซตแรกไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซตแรก
หอพักแต้ม
หมายความว่าเอ่อสามคู่บ้าง สองคู่บ้างประมาณนี้เนาะแต่ว่าได้ชมกัน
สองทีครับ
ต่อเนื่องแล้วกันฮะต่อเนื่องไม่เป็นไรฮะ
เริ่มศูนย์ศูนย์
โอเคครับเซตสอง กำลังเริ่มทำการแข่งขันแล้วฮะตอนนี้ทีมหอพักวาสนาในชุดสีชมพูครับ
ครับ นายกได้แต้ม
นำทีมโดยพี่เสือโคราชนะฮะแล้วก็เจเอ เจเอวัฒนาเจ้าของหอพักวาสนาเลยนะฮะต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เสือกับเจเอฮะที่ อนุเคราะห์ให้ผมเดินทางร่วมมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆฮะ ส่วนทีมนายกอู๊ดก็เปลี่ยนฝั่งอยู่ในฝั่งตรงข้ามภูมิยาแล้วครับ ได้ชมฝั่งผู้บรรยายใกล้ๆแล้วฮะสำหรับทีมหอพักวาสนา
หอพักวาสนาเอได้แต้ม
เนี่ยครับเห็นหน้าเห็นหน้าค่าตากันชัดเจนแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าจิราชนาวี บอลปะปา โอ้เสียดายนะฮะงานนี้เจ้าทีปะปาเจ็บนะครับไม่ได้มา
หนึ่งเท่า
เปลี่ยนมาทางนายกอุดจะได้เสิร์ฟครับแต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า
ครับ
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังนิดนึง เอ่อพี่พลพี่อ้น
สองหนึ่ง
เข้าสี่แน่พี่สมานคอมเมนต์มาเนาะก็ เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเนาะผมให้เปอร์เซ็นต์สูงแล้วกันเนาะเปอร์เซ็นต์สูงเศรษฐกิจบอกว่า เจ อาร์ น้ำดื่มสู้ๆอาแล้วครับ ตัวนี้เสียน้องเอ็กซ์วังทองด้วยนะครับ
สองเท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามเท่าฮะ นายกอู๊ดตัดยก ตรงจุดเกรงใจเลยนะฮะ
สองสาม
เอาตาโอ้โห
หอพัก
ต่อหน้าต่อตาเลยครับหยอดคืนทันควันเหมือนกันครับพลสุพรรณ
สามเท่า
แต้มอยู่ที่สามเท่า ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามฮะเป็นแต้มของทีมหอพักวาสนา สวัสดีน้องปอนน้องเทน
สาม
ยุทธนาลูกอินสวัสดีทุกท่านเลยครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อสาม โอ้ยดูฮะ
วัฒนาตัวได้แต้ม
เสิร์ฟเข้าซ้ายสุดแบบนี้รับลำบากครับ ลูกเสิร์ฟทำงานจริงๆนะฮะสำหรับ พี่พลซ้ายสุพรรณวันนี้ครับ แต่ก็ต้องดูกันยาวๆนะฮะ เอ่อพี่สมานบอกว่าเจอาเจอาน้ำดื่มนั่นแน่ <laughs> หลายแล้วเนี่ยพี่หมานเนี่ย
หอพักวาสนาตัวได้แต้ม หกสาม
แต้มตอนนี้ขึ้นนำที่หกต่อสาม โอ้พยายามจะจี้ไปที่ช่องขวาแต่ว่าไม่ข้ามฮะ โอ้เสิร์ฟแน่นอนจริงๆนะฮะ ปัดซ้ายปัดขวานี่แน่นอนครับสำหรับตำแหน่งแบ็คหมายเลขสี่ ดูฮะโอ้โหบอลประปาเปิดชงแบบนี้จิราชนาวีเตะล็อกแต้มเรียบร้อยครับ คุณนุกูลใช่ไหมครับสวัสดีครับ น้องแบงค์บอกว่า เอฟ ซี บอลประปา ตัดยอดลูกนี้ อ้าวงัดล้นมาแบบนี้โอกาสแล้วครับบอลประปานี่แหละฮะทีเด็ดครับเปิดเองชงเองเล่นเองโอ้โห พี่ออสบอกว่าสู้สีชมพูไม่ได้หรอกครับ แต้มตัวนี้ตามอยู่สี่ต่อแปดครับนายกอู๊ด พยายามจะตัดหยอดแต่ว่าน้ำหนักเบาฮะ เอาละครับเริ่มนำห่างแล้วฮะทีมวัฒนา
เก้าสี่
เก้าต่อสี่ ลูกเสิร์ฟทำงานอีกไหมพลสุพรรณนี่แหละครับจี้ไปที่หน้าขวา
วาสนาบัวได้แต้ม
นำห่างนะฮะโอ้ตอนนี้ทีมหอพักวัฒนาก็เปลี่ยน เอาผู้เล่นสำรองนะครับก็คือพี่เสือโคราชนะครับ ลงตำแหน่งแบ็คแทนพี่พลสุพรรณสวัสดีน้องแปะชุมแสงครับ แต้มตอนนี้ตามอยู่สี่ต่อสิบฮะนายกอุ๊ด เสิร์ฟเข้าโอ้แล้วตัดหน้าเลยนะครับชงให้เจ้าจี เรียบร้อยฮะ
ได้แต้ม
ไวจริงๆนะครับสำหรับบอลประปา สวัสดีครับพี่หมวดทูลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบห้า
<laughs>
หอพักได้แต้ม
เอ่อพี่อ้นมาหรือเปล่ามาครับมาครับมาครับพี่ทูล อ้นมากับเจ้าแปะแล้วก็เจ้าจอบแมวป่า
เออหอพักได้แต้ม
วันนี้พี่อ้นมาในนามทีม น้ำดื่ม เจ อาร์ นะฮะ
หกเจ็ด
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบต่อเจ็ด พี่เสือเสิร์ฟไปเบาๆหน้าซ้ายยังเปิดได้ชงได้อยู่ครับนายกอู๊ดเอาแล้วฮะโอ้
หอพักได้แต้ม
เตะล็อกแต้มได้ดีครับจังหวะนี้ อืม
แปดหก
แต้มเริ่มขยับ ไกลมาแล้วฮะแปดต่อสิบครับทีมนายกอู๊ดจากอำเภอวาริชภูมิอุ้ย
หอพักวาสนาโอได้แต้ม สิบเอ็ดแปด
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปด พี่เสือเสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปฮะ
หอพักได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมนายกอู๊ด คู่นี้อยู่ในสายดีนะครับสายดีมีสองทีมก็ชิงที่หนึ่งที่สองในสายเลยนะฮะ โอ้จัง สวัสดีน้องตีน้องแมน น้องอนุวัฒน์สิริชัยสวัสดีทุกท่านเลยครับเสแต้มตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อเก้า พี่เสือพยายามจะไปหน้าซ้ายแต่ว่าไม่ข้าม เป็นแต้มของทีมนายกอู๊ด
สิบสิบสอง
เอาละครับพี่เสือเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้จังหวะนี้แก้ไขไม่ทันแล้วฮะ เป็นแต้มของนายกอู๊ด คุณเจริญพรสวัสดีครับพระประแดงชัดเจนเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิบสองสิบเอ็ด
แต้มสิบสอง สิบเอ็ดเอาละฮะเริ่มหนีไม่ห่างเท่าไหร่ นายกอู๊ดแก้ไขข้ามมาเจ้าจีเปิดเจ้าบอลชงตามสเต็ปแบบนี้เรียบร้อยครับ
หอพักวาสนาโอได้แต้ม
ก็ สวัสดีน้องต้อมน้องกิ๊กเอ่อคุณเก่งน้องเก่งเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับ พี่ล่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ด สิบสาม โอ้ช่องซ้ายลูกนี้คือ
หาเรือได้แต้ม
เนี่ยวิถีสวยแล้วนะฮะแต่ว่าออกไปนิดนึงครับโอ้โหรับยากนะฮะวิถีซ้ายสุดแบบนี้
สี่สำเร็จ
เอาละครับขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยนะฮะ
สิบเอ็ด
หอพักวาสนา สิบสี่สิบเอ็ด พี่เสือเสิร์ฟลูกนี้เปิดไม่ดีแล้วครับ
เอได้แต้ม
เรียบร้อยฮะผลการแข่งขันก็เป็นทีมหอพักวาสนาเอ
ผลการแข่งขัน
ก็เอาชนะทีมนายกอู๊ดไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์เซตได้เป็นที่หนึ่งในสายนะฮะ